まだこの世界は อ่า hello everyone นะครับอ่า shall we start lesson seven นะครับ For this video we are creating for education only นะครับ ไว้สำหรับเพื่อการศึกษานะครับ ใครอยากได้ตัวไฟล์ book นี้นะครับ ก็ถ้าไม่ทักมาบ้านเขียวเนี่ย ก็ไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะฮะ nihongo library dot com นะครับอ่าสำหรับสายอินเตอร์นะครับ ทีนี้สำหรับ lesson seven นะครับ ก็คือเราก็จะมาเรียน topic คือ โคจิระ โซจิระ อาจิระ and โดจิระ ใช้ยังไงนะฮะ วิธีการใช้เนี่ยจริงๆมันก็คล้ายกับคำว่าโคเรโซเรอาเระแหละ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีใช้ได้หลากหลายกว่านะครับทุกคน เพราะว่าใช้ในแง่ของความสุภาพด้วย แล้วก็โคเรโซเรอาเระเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้ในการชี้เนาะ ชี้ว่าสิ่งของเป็นอันนั้นอันนี้อันนู้น แต่คำว่าโคจิระเนี่ยเราสามารถระบุตัวคนได้นะครับ แล้วก็ตัวโคจิระโซจิระเองเนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าบอกสถานที่บอกทิศทางอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งพวกโคเรโซเรอาเระเนี่ยเราจะไม่ได้เอามาใช้นะฮะมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะ ง่ายสุดๆนะ easily to say นะครับ อย่างคำแรก อ่ะเซนเซอธิบายแต่ดูตัวก่อนนะ ลืม โคจิระเนี่ยจะมีความหมายว่า this way หรือว่า this person อ่ะตัวนี้นะครับ ทุกคนโฟกัสทันไหมโคจิระนะครับ this way ก็คือทางนี้ this person ก็คือท่านนี้นะครับ มันแทนได้หลายอย่าง แต่จะมีความหมายว่านี้เนี่ยแหละ แล้วก็ that way that person ก็คือโซจิระ over there หรือ over there the person ก็คืออาจิระ แล้วก็ where นะครับ where นี่ใช้ในการถามสถานที่ถูกต้องไหม แล้วก็ whom ก็คือคำว่าโดจิระ ทีนี้นี่ทุกคนมาดูตามนี้นะ อย่างเช่นเขาถามว่า where is the restroom where is the restroom นะครับ ก็คือห้องน้ำไปทางไหนใช่ไหมトイレはどちらですかどちらですかอ่าโดจิระเนี่ยใช้ถามสถานที่ได้นะครับトイレはどちらですかถ้าเราไม่รู้ทางไปห้องน้ำเราจะใช้คำนี้ก็ได้ หรือจะอ่างล้างหน้าก็ได้เหมือนกัน หรือว่าแบบใหญ่ๆเลยนะทุกคน exhibition hall เนี่ยเนาะเช่นแบบงานนิทรรศการไปทางไหนคะอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าどちらですかどちらですかเนี่ยได้อยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตอบว่าเอ่อห้อง น้ำไปทางไหน อันนี้ก็ตอบว่าトイレはこちらですトイレはこちらですนะครับ ก็จะมีความหมายว่า เออ ห้องน้ำเนี่ยมาทางนี้สิ นะครับ ห้องน้ำนี่เชิญทางนี้สิครับ <laughs> นะพูดผิดเซนเซปรับระดับมารยาทนิดนึงนะトイレはどちらですนะก็อ่า this bathroom is this way please อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแบบเชิญทางนี้เลยครับ เนาะหรือคำว่า教室教室แปลว่า classroom นะทุกคน classroom หรือว่าห้องเรียนนะ教室はそちらですนะ教室はそちらですนะก็ classroom is that way นะครับ ก็คือห้องเรียนอยู่ทางนู้นนะครับ อันนี้แสดงว่าบอกอะไร บอกตำแหน่ง อ่านะ บอกตำแหน่งนะครับ เรามาดูกันบอกคนมั่งทานากะซังโนレストランทานากะซังโนレストランแสดงว่าอันนี้เขาถามอะไร สถานที่ตำแหน่งเห็นหนเหมือนกัน เพราะว่าอ่าレストランจะมีความหมายว่าภัตตาคาร ภัตตาคารของทานากะซัง ทุกคนยังไม่ลืมคำช่วยโนะนะ โนะแสดงความเป็นเจ้าของถูกต้องไหมทานากะซังโนะอะไรレストランはあちらですあちらก็คือฟากนู้นเลย ทางนู้นเลยนะครับ over there นะครับ ทีนี้เนี่ยอ่ะเรามาดูนะ หรือเราจะใช้คำว่าโคจิระมาเป็นประธานของประโยคก็ได้ เช่นโคจิระวะนะครับโคจิระวะคือนี่นะครับ นี่このレストランのシェフですนะシェフก็คือเชฟนะシェフก็เชฟレストランのเชฟเชฟก็คือหัวหน้าพ่อครัวนะこちらのこちらはこのレストランのシェフですนะก็คือท่านนี้เนี่ยคือหัวหน้าคือเชฟของภัตตาคารแห่งนี้นะครับ หรืออันนี้ก็เรียกว่าそちらはどちら様ですかเออทุกคนจำคำนี้ไปใช้ได้เลยนะ Who is that person แต่คำถามนี้เป็นคำถามที่สุภาพนะครับ เราก็จะถามว่าท่านนี้คือใครเนี่ยแหละ อ่า ญี่ปุ่นเองเขาจะเติมคำว่าสมะสมะเนี่ยมันจะมีเวลาเราเรียกคนเนาะเขาจะเรียกว่าซังใช่ไหมครับ ซัง ก็คือคุณนั่นแหละ อย่างเช่นทานากะซัง อย่างนี้นะครับทานากะซัง ทีนี้ถ้าทานากะแบบเป็นแขกที่ วี ไอ พี โคตรนะเขาจะเปลี่ยนซังเป็นสมะสมะนะ หรือพวกเจ้าสมัยก่อนเนี่ย เจ้าสมัยก่อนของญี่ปุ่นนะทุกคนเขาก็เรียกว่าสมะ ทุกคนรู้จัก อี คิว ซังไหม อี คิว ซังอ่ะ จริงๆ เราต้องเรียกเขาว่า อี คิว สมะ อี คิว สมะนะ เออ เพราะว่า อี คิว เขาเป็นเชื้อเจ้านะทุกคน เชื้อเจ้านะ อี คิว สมะ อี คิว สมะ นะครับ อืม อันหรือเรามาดูตรงนี้ก็ได้ ใช้ในการถามสถานที่ก็ได้ อย่างเช่นอันเนี้ยก็ถามว่า大学はどちらですか大学はどちらですかก็คือ <coughs> Which university do you study at นะก็มหาลัยไหนที่คุณเป็นคนเรียนอยู่นะครับ มหาลัยไหนที่คุณเป็นคนเรียนอยู่นะครับ หรือ会社はどちらですか会社はどちらですかก็คือ who do you work for หรืออันเนี้ยจริงๆมันก็จะเน้นถามว่า which company do you work for which company ก็คืออ่ะคุณทำงานให้กับบริษัทอะไรอ่านะคุณทำงานให้กับบริษัทอะไรนะ อันนี้ก็เป็นอ่ะตัวโคจิระโซจิระอาจิระนะครับ เดี๋ยวเซนเซผ่านไปถัดมาคำช่วยโมง่ายสุดๆนะอันนี้โมเนี่ยจะมีความหมายคือ also นะทุกคน also ก็มีความหมายว่าก็ด้วยนะ หรือมีความหมายว่า too นะฮะ in English meaning นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการกัน ท่านนี้เขาบอกว่าซาร่าซังวะอิกิริสึจินเดสนึกออกไหมซาร่าเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะครับซาร่าซังเนี่ยเป็นคนอังกฤษ ทีนี้ถ้าบอกเราจะบอกว่าคริสเนี่ยเป็นคนอังกฤษด้วย เราก็คงไม่พูดว่าคริสซังโมอิกิริสึจินเอ้ยคริสซังวะอิกิริอิกิริสึจินก็คริสเป็นคนอังกฤษไม่ เราต้องการเสริมความถูกต้องไหมเสริมความให้มันคล้องจองกันตามนี้นะฮะเสริมความให้มันคล้องจองกัน เราต้องใช้คำช่วยโมเพราะเราต้องการเน้นว่าคริสเนี่ยก็เป็นคนอังกฤษด้วยเหมือนกัน Chris is also British Chris is also British อ่าอย่างนี้นะครับ ถัดมา私はスペイン人ですฉันเนี่ยคือคนสเปน แล้วถ้า B ต้องการจะพูดบอกฉันก็เป็นคนสเปนด้วยนะครับ ก็私も am also นะฮะ スペイン人ですเพียงแค่เติมโมด้านหลังอะไรสรรพนามนะครับ来年日本に行きます来年คือปีหน้านะ日本に行きますก็คือไปญี่ปุ่นนะครับ I will go to Japan next year ทีนี้ถ้าเราบอกฉันก็จะด้วย ฉันก็จะไปด้วยเหมือนกัน ก็คือเราพูดสั้นๆก็ได้ว่า私も私もแค่นี้นะครับキノコが好きではありませんキノコは好きではありません B ก็บอกว่า私もก็จะมีความหมายว่าฉันก็อะไร มันย่อนะทุกคนจริงๆมันก็จะตามด้วยประโยคนี้นะ私もก็คือฉันก็ด้วยนะอ่า好きではありませんฉันก็ไม่ชอบด้วย แต่จริงๆอ่ะมันย่อมาจากประโยคนี้เลยก็คือ私もキノコが好きではอาริมาเซ็ง เออ เนี่ย キノコが好きではありません ก็คือ เอ้ย ฉันก็ไม่ ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบเห็ดด้วยเหมือนกัน อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือวิธีการใช้นานนะทุกคน ตบมือ ตึงดึงดึงดึงอ่ะ ทีนี้ อ่ะ เรามาดู is this way อ่ะ มาเล็งชูมงใดกันนะทุกคน complete the sentence นะ เอ่อ เคียวชิสึว่า โคจิระเดสนะ ก็คือ this way เนี่ยแหละ this way ก็คือทางนี้เนาะ โคจิระ นะฮะ โคจิระ นะ ก็คือทางนี้ Who is that person? どちら様ですかどちら様ですか Who is that person? <coughs> ก็โคจิระ โซจิระ วะ อ่า โซจิระ โซจิระวะ โดจิระซามะ ทำไมใช้โซจิระทุกคน ถ้าใช้คำว่าโคจิระก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเน้นว่าคนตรงเนี้ยอยู่ด้านหน้าเราเนาะ แต่ทีเนี้ยในแง่เนี้ยคือมันเป็นผู้ถามที่ไม่ได้ติดกับคนที่ถูกถามโดยตรง ไม่ได้ติดกับคนที่ถูกถามโดยตรงเนาะ ใช้คำว่าโซจิระดีกว่า คือให้ห่างออกจากตัวเราเป็นนิดนึง ก็คือโซจิระวะโดจิระซามะเดสกะ โซจิระวะโดจิระซามะเดสกะ ท่านนี้คือใครอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมา that over there that over there งั้นก็เป็นอาจิระแล้วกันเนาะ อาจิระนู่นเลยแล้วกัน อาจิระ ใช้โซจิระหรืออาจิระก็ได้นะคน ความหมายมันก็ใกล้เคียงกันแหละ อาจิระวะโอเตระเดส ก็คิดว่าวัดน่าจะอยู่ไกลๆนะครับ Where is the washroom นะ ถ้าเราใช้คำว่า where นะครับ เราใช้คำว่า do โดจิระก็ได้ โดจิระเดสกะ where นะครับ where this is my sister my sister ก็คือโคจิระ โคจิระนะครับ โคจิระวะวาตาชิโนะอาเนเดส โคจิระวาตาชิโนะอาเนเดส นะฮะ เนโกะ I like cat as well ก็เนโกะงะ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ อ๋อ as well นี่เซนเซลืม โทษที เนโกโมสุกิเดส เนโกโมสุกิเดส as well ก็คือจะมีความหมายว่าก็ด้วยนะทุกคน คือแสดงว่าชอบหมาชอบชอบหมาแล้วก็ชอบแมวก็ด้วยเนาะ อันนี้ใช้คำว่า เนโกโม นะ เนโกโมสุกิเดส นะ I like cat as well ก็ด้วยเหมือนกัน Is this expensive Easter Easter ก็มีความหมายว่าก็ด้วยเนาะ ก็ด้วย Easter ก็คืออันนี้เนี่ย ก็ไม่แพงด้วยเหมือนกัน ในเมื่อไม่แพงก็ต้องใช้คำว่าโมนะ โคเรโม อ้าว หายไปไหน โคเรโม อ้าว ทีก็งงกับระบบคอมนะ เออ โคเรโม ตะกะกุอาริมาเซ็ง ตะกะกุอาริมาเซ็ง นะครับ อ่ะ เรามาต่อ อุ้ยเยอะแล้วเนี่ย อ่ะ this reception is this way reception ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า อุเคสึเกะ อุเคสึเกะนะทุกคน ว่า this way ก็โคจิระ des นะ โคจิระก็คือ this way คือทางนี้นะ class is that way หรือ over there นะฮะ that way เอาเป็นอาจิระละกันเนาะ class ก็คือคำว่า เคียวชิสึ คลาสเรียนนะทุกคน เคียวชิสึ อาจิระ ภาษาญี่ปุ่นนะดูง่ายกว่าภาษาอังกฤษเองนะ อังกฤษอะชอบทำให้เรางง อ่า อาจิระ เดส นะครับ เคียวชิสึคือทางนู้นนะครับ Who is that person นะ โคจิระวะ โดจิระ โดจิระ ซามะ เดสกะ อ่า ถามแบบสุภาพมากทุกคน คำนี้เอาไปใช้ได้เลยนะ เอาไปใช้ในเชิงธุรกิจได้เลยนะครับ โคจิระวะโดจิระซามะเดสกะ อ่า ไม่ว่าทราบ ไม่ทราบว่าท่านนี้เป็นใครนะครับ This is my friend Ken. This is my friend โคจิระวะ วาตาชิโนะโทโมดาจิ อ่า งี้ก็ได้ Ken แนะนำตัวเนาะ โคจิระก็คือนี้คือเพื่อนของฉันนะ วาตาชิโนะโทโมดาจิ He is also Japanese เน้นคำว่า also ใช่ไหม คาเดะคือเขาเนาะ ปกติเป็นวะ แต่พอเราเห็น also ก็คือเขาก็เป็น เขาก็เป็นหรือเขาก็ด้วยใช่ไหมครับ เติมโม นิฮอนจิน เดส นะ คาเดโม นิฮอนจิน เดส นะ เขาก็เป็น อันนี้ also เหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจด้วยนะครับ ก็โคเร โคชิ เดี๋ยวเอาแบบหรูๆนะ โคจิระโม <laughs> โอโมชิโรย อืม โคจิระโมโอโมชิโรยเดส นี่ก็น่าสนใจด้วยนะครับ อ่า ถัดมาคำถามลงท้ายด้วยเดสกะแน่นอน as well as well นะ ก็จะมีความหมายว่า พรุ่งนี้มีสอบด้วยนะ อ่า แสดงว่าภาษาญี่ปุ่นก็ตรงกับพรุ่งนี้ก็ด้วยเนาะ ก็คือ อาชิตะโม ชิเข่ง เดสกะ ภาษาญี่ปุ่นง่ายไหมทุกคน ภาษาญี่ปุ่นสั้นมากนะครับ อาชิตะโม พรุ่งนี้ก็ด้วยเนาะ อาชิตะโม ชิเก่งเดสกะ ภาษาญี่ปุ่นพรุ่งนี้มีสอบไหม มีจ้า นะฮะ อ่ะ มีใครได้เต็มเจ็ดมั่งนะ เจ็ดเต็มเจ็ดนะ นานาโนนานะ มังเต็งนินัตตระนะครับ เซนเซตบมือให้นะ เก่งมากนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมนะ อย่าลืมติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่บทถัดไปนะครับ